สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำท่านอีกคลิปครับ คลิปนี้มีความสำคัญมากนะครับ คือในช่วงการเปลี่ยนอาหารครั้งสุดท้ายสำหรับกว่างชนของเรา เพราะว่าย่างเข้าเดือนที่ 6 ถึงจะเข้าเดือนที่ 7 แล้วกว่างเริ่มจะเข้าได้ ช่วงที่สำคัญคือเดือนที่ 6 นี่แหละครับ พอครบ 6 เดือนแล้ว เข้าเดือนที่ 7 นี่กว่างจะเริ่มทำโพรงเข้าแด้ หลายๆท่านนั้นเลี้ยงแล้วเลี้ยงเยอะทะลุโพรงไม่ทันนะครับ นี่คือปัญหาจะทำให้โพรงล้มนะครับกว่างตัวผู้เขาจะเสียนะครับ วันนี้แนะนำเทคนิคใหม่ๆเข้ามาหลายๆท่านก็เคยใช้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็ศึกษามาแล้วก็นำมาแนะนำแก่ท่านนะครับ วันนี้เราจะมา เปลี่ยนอาหารครั้งสุดท้ายให้กับ ด้วงกว่างนะครับ วิธีการก็คือ ตัวนี้เป็นแมสเก่า ซึ่งผมร่อนเรียบร้อยละ แมสเก่ากับแมสใหม่ผสมกันอย่างละส่วนนะครับ ผมไม่มีดิน แต่ถ้าหากว่าท่านมีดินท่านใช้ดินแทนก็ได้นะครับ ไอ้นี้เราใช้แมสเก่านะครับ ใส่ในถังนี้ครับ ใส่ในถังนี้นะครับ ท่านมีดินท่านใช้ดินได้เลยนะครับ นี่ผมใช้แมสเก่าผสมแมสใหม่ ใส่ในถังนี้นะครับ ใส่แล้วก็ผมก็จะอัดให้แน่นนะครับ อัดให้แน่นนะครับ ใส่แล้วอัดให้แน่นนะครับ ให้มีความสูงขึ้นมาจากตูดถังประมาณ 20 เซนครับหรือประมาณครึ่งถัง นะครับ แต่ถ้าท่านมีดินท่านใส่ดินไปเลยนะครับ แต่การใส่ดินนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิคครับ นี่ครับ ผมก็จะใส่แมสเก่าผสมแมสใหม่ไปประมาณครึ่งถังนะครับอัดให้แน่นนะครับ ประมาณครึ่งถังหรือ 20 เซนครับ ครับอัดนะครับ เมื่ออัดเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะ เอาถัง ลงอัดเลยครับ ใครจะขึ้นเหยียบก็ได้นะครับ ขึ้นเหยียบเลยก็ได้เพื่อให้แน่นนะครับ อัดให้แน่นๆนะครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคนะครับ อัดให้แน่นเลยนะครับ ผมก็จะอัดให้แน่นนะครับ มีความ ลึกอยู่ประมาณ 20 เซนครับ นี่ครับจะเหลือประมาณครึ่งถังนะครับ แน่นเลยนะครับ อัดแน่นเลยอัดให้แน่น หลังจากนั้น ท่านเปลี่ยน เอาอาหารใหม่นะครับ หรือแมสใหม่นะครับ แมสใหม่ใส่แบบฟูๆครับ ใส่แบบฟูๆไม่ต้องอัดนะครับ ใส่แบบฟูๆเลยนะครับ ไม่ต้องอัดนะใส่แบบฟูๆเลยนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปให้ฟูๆไม่ต้องอัดไม่ต้องกระแทกนะครับ ใส่ไปแบบฟูๆเลยนะครับ ไม่ต้องอัดไม่ต้องกระแทกนะครับ ใส่แบบฟูๆใส่แบบปกติเนี่ยครับ โดยที่ไม่ต้องไปอัดมัน ใส่ก็ความสูงก็ปกตินี่แหละครับ เดี๋ยว พอถึงเวลาเราปล่อยด้วงกว่างลงไป มันพร้อมมันก็จะลงไปปั่นโพรงคนเดียวนะครับ ใส่ลงไปนี่ผมไม่อัดนะครับ ผมใส่เยอะให้หน่อยนะครับ แค่นี้พอครับ นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านใช้ดินนะครับบอกก่อนว่า ใส่ลงไป 18-20 เซนนั้นท่านไม่ต้องอัดนะครับท่านแค่เขย่า ธรรมดาให้ดินเรียบๆก็พอนะครับเพราะดินมีการ ความควบแน่นสูงกว่าความเป็นเนื้อแมสนะครับแมสนี่เป็นขี้เลื่อยเลยครับ นะแนะนำไว้อย่างนี้นะครับแต่ของผมนี่ใช้แมสเก่าผสมแมสใหม่อย่างละครึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะเอา ตัว หนอนออกมานะครับ ตัวหนอนตัวนี้นับแล้ว อายุได้ ประมาณ6 เดือนกว่าแล้วครับ6 เดือนนะครับเกือบจะเข้าแด้แล้วนะครับ ดูตัวโตแล้วนะครับตัวเหลืองแล้วนะครับดูครับ ตัวเหลืองแล้วนะครับ นะครับ ตัวเหลืองตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ ตัวเหลืองตัวใหญ่มากนะครับ ผมจะให้มัน ลงไปปั่นโพงนะครับ เป็นช่วงสุดท้ายเลยนะครับ ตรงนี้มี2 4 6 8 10 11 ตัวเดี๋ยวผมจะใส่แค่8 ตัวนะครับเดี๋ยวก็จะแยกไปถังอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวคัดเอาตัวโตๆเลยนะครับเห็นไหมครับ เอาตัวโตๆเลยใส่ไว้สัก8 ตัวพอนะครับเดี๋ยวแยกไปถังอื่นนะครับ เดี๋ยวจะทะลุโพรงยาก 2 3 4 5 6 7 8นะครับไว้8 ตัวอีก3 ตัวถึงเอาใส่ถังใหม่นะครับ สำหรับคลิปการเปลี่ยนอาหารก่อนที่จะเข้าโพรงนะครับผมแนะนำไว้เลยต้องอัดแมสด้านล่างนะครับ ท่านลองไปทำดูครับแล้วก็เรามาติดตามผลงานกันอีกทีครับตอนทะลุโพรง เขาลงไปเขาจะปั่นโพรงดีหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเขายังไม่พร้อมเขาไม่ปั่นเขาก็จะกินอาหารนั้นไปนะครับตัวนี้เข้าเดือนที่6แล้วไม่ต้องกลัวครับกินอีกประมาณครึ่งเดือนก็เป็นทำโพรงแน่นอนนะครับ ถ้ายังไงก็ ผมลาท่านก่อนครับในคลิปนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ